สวัสดีครับอยู่กับเราทีมงานดีดบ้านละเอียดเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับ อยู่กับหน้างาน ลงเข็มนะครับ ผมสบายๆนะครับ เทปูนนะครับต้นแรกนะครับ สร้างคมผู้ตีปูนนะครับ สร้างเตอร์ค้นหินนะครับผม
ออกมา
เห็นบอกเขาบอกแล้วพอดี
มากูบอกคนนี้คนนี้
ก็ให้แม่ตะขอสิ
สำหรับหน้างานนะครับผมด้านหลังนะครับซี่ต้นนะครับ ต้นแรก เทปูนเรียบร้อยนะครับ ต่อต้นสองนะครับผม มือละสองนะครับพ่อนะครับ สบายสบายนะครับงานลงเข็มนะครับผม
คุยกับคนเหรอคนกับประเทศผมตัว
พอดีแล้ว เรือกับมาเทน ตีนเสามึง
เมื่อกี้น้อย เข้าแบบ บัวบัว
มันเหลือจังเทบ่เหลือก็บ่ต้องเท
ไม่ว่าเห็นสองคนเลยไม่เห็นเห็นนั่นเลย ไป
ทีนี้มันแบบ
ยังว่า
ไม่ปาดไป
ฮะ
ปาดหยัง
ปาดไป
ตั้งหลอกตัว ย่ามมองสิเฮ็ด ตั้งหลอกต้นสองจะม่วงเหรอ
ขณะนี้เวลา
บางทีไม่น้อยวะ
เอ่อ เที่ยง
มันหอด
ครึ่ง
ฮอดอีหยังอีกเด้อ
มันบ่หอด
มอด
ปจี
เขาในเขาได้เขาอยู่นี่
ก็หินมี
ปจีบอกว่าแม่ตัวนี้
ไปหินมีกันเถอะ สองคู่ อดิเทพ
มันเดี๋ยวผิดเลยเห็นบ่พอเลยมันใส่อีก
เออ เหลือยังเทตีนนี่อะไรอยู่ เสือสร้างคมนี่นะผู้สำนานการ ในด่านปูน
โอ้ไปหาตัดอ้อย
ช่างคมผ้าแดก หรือเป็นผ้าแดกกันสร้างคมผ้าสวบ กับสร้างเตอผ้าสวบ สร้างปอนสายดูด
เขียวหนูทอมากินอีก
นูขี้เหียนนะ
หนูขี้เหียนหนูเหียนดอก
สังคมมักนูเงียนนะครับ
ลกคนออกดีๆหนูทอ
ฟังดีๆนะครับผมนูเงียนนะครับสังคมมัก น้ำท้อนะครับเหมือนจับไม้ตัวนึงไว้กินเหลือแต่กระดูก สุดจัดนะครับ
ลกขนออก
ปกติอั่นเขาถิ่มใส่เนาะ
เขาตัว
สายสวบ
คนไปคนกินขี้เพี้ยพร้อมเนาะ
โอ
สัง้คมพาสวบนะ
ใส่ขี้เพี้ยหนูพร้อมเนาะโอ้ยย้านบ่ได้อันนี้เนาะ
ยเขียวเหงาเลย ลูกข้ามบ่ได้ทิม ลูกข้ามบ่ทิมเลย
ย้านบ่ถึง
ออมใส่ฝักใส่ใส่
อาจารย์ต่างสายยาพิษ
หมออย่างนี้
ต้องสังคมสายเบือน
บ่แม่น
เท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 
สังคมสายสายเบือน
ตายนี่
เบิ่นไผ
เบิร์นรถเบิร์นรถ
เบือนยางรถนะนะ
เออเบิร์นยางรถเนาะ
เออ
เออ สังคมพาสวบแล้วถึกแล้ว
วันนี้ ตามความสายสร้อยเลย
เออ
สร้อยเนี่ยนะ
บ่แม่นเด้อล่ะเขาผิดซอยไหม
โอ้
กะพอดีนะครับผมที่ฐานกระสอบหนึ่งพอดีนะครับ มั่นคงถาวรนะครับผมรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ
ไม่แตกไม่ร้าวไม่ซึม
อยู่กับสร้างคมนะครับสร้างคมพาแดก
ไม่แตกไม่ร้าวไม่ซึมแตกไฟแตกแล้ว
เดี๋ยวเหมือนแรงสิผ้าสางคมกินหนูทออีกนะครับ มันแปลกในหนูทอหนูเขาเลี้ยงหนูเขาเลี้ยงในทอนตัว
แซ่บ แซ่บคือเรา
เขาเขาเลี้ยงในทอไหม
คือเรารู้เนาะคือเรารู้กูกินหมดแล้ว
<laughs> แต่คือว่ามันแสบ
กูต้องกินน้ำมัน
แต่คือว่ามันแสบแต่คือว่ามันแสบ
ร่างความ
นี่ละของแสบมูจักบ่ เอาขายโลละสองร้อยเหมือนกันนี่น้ำทอนี่ละ สุดจัด
โอ้ไปขายอะไรเขาจะขังกันในเมืองเลยละ
เอาไปขายอยู่นั่นอยู่นั่นตลาดเขาก็เอามาขายตลาดโรงพยาบาลเลยล่ะ
เมีย
ขายอยู่นั่นตลาดนั่นแพร่ไป
อยู่กับสร้างเตือผ้าแดกนะครับ
ใส่ตึก
อดีต อดีตแฟน <laughs> อีจ๋าว่าเขามึงเหรอ เดี๋ยวติดตามผลต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นการอัดแล้วนะครับ กระแดดนะครับมานี่นะ แดดจ้าเลยนะครับผม เป็นการอัดเข็มนะครับแก้ไขบานสุดเอียงนะครับผม กรณีแบบนี้ก็คือบานมันสุดตัวนะครับ ฐานรากก็ดีนะครับผม ก็ต้องอัดเข็มลงนะครับอัดเข็มลงให้หอดดินแน่นนะครับผมหอดดินแน่นดินแก่นครับ แล้วเราก็เทฐานฟุตติ้งไหมนะครับ รากฐานไหมนะครับ ก็จะอัดลงไปเรื่อยๆนะครับผม พอพอ จนถึงดินแน่นนะครับ ก็เป็นกระบอกนะครับผมอัดลงนะครับ ตัดเล็กนะ ตัดเหล็กต่อให้หน่อย ก็อัดลงไปทาโอเคแล้วนะครับผมก็จะเป็นการเทปูนนะครับ เทปูนกรอกลงไปนะครับ กรอกลงไปให้เต็มแล้วก็เทฐานฟุตติ้งนะครับ แดดแห้งนะครับวันนี้นะครับ กำลังให้สร้างคมตัดเหล็กให้นะครับผม ตัดตรงๆนี้เด้อ เล็กเมืองพื้นมันอ่ะพื้นมันอ่าบ่ฟังใดฟังหนึ่งอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะตามชมตอนเทปูนนะครับแดดแห้งนะครับฮ้อนเขาลมกันนะครับ ก็สี่เมตรผ่านไปนะครับผม ก็อัดลงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงดินนะครับดินที่แน่นนะครับ
โอ้ยสิพ่อหาลอยอยู่
ลง ลง ปอนตัดเล็กกันนะปอน ตัดเล็ก พอพอ
เม็ดนึงบ่
แมน ลง พอพอพอ ลงอีกลงอีกลงอีกนิดนึง ลงอีกนิดนึง
เดี๋ยวเราพยายามเปิดเรื่องออกมา
ลง ลง พอพอพอ ขึ้น ก็จะอัดลงไปเรื่อยๆนะครับผม สร้างมัน ก็เสร็จสองต้นนะครับวันนี้นะครับ เทปูนเรียบร้อยนะครับผม ก็พรุ่งนี้ก็จะเริ่มต้นนี้นะครับ แล้วก็ต้นมุมนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ดนะครับ รับงานทั่วไทยนะครับผม เดี๋ยวเราติดตามชมพรุ่งนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ